สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกับคลิปของสวนสิริจำนงนะครับ วันนี้ผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยน ฝรั่งกิมจูที่เราปลูกอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือให้ดูนะครับ จากการที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการพูดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยน <coughs> เปลี่ยนฝรั่งกิมจูนี่ละให้เป็น ฝรั่งไส้แดงมาอยู่คลิปสองคลิปมั้งครับแต่ผมก็ไม่ได้สาธิต วิธีทำแบบละเอียดละเอียดให้ให้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็เลยมีคนโทร เข้ามาเลยคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปผมบอกว่าเขาอยากดูคลิป อยากให้ผมทำคลิปแบบละเอียดละเอียด ดูขั้นตอนทุกขั้นตอน นะครับ วันนี้ก็เลย ผมก็รับปากเข้าไปแล้วผมก็เลยวันนี้ก็เลยมา จะมาสาธิตให้ดูแบบละเอียดนะครับถ้าท่านดู ผมรับรองว่าถ้าท่านดูคลิป คลิปนี้จบนี่ ผมคิดว่าท่านทำเป็นแน่นอนนะครับผมจะทำดูทำช้าๆให้ง่ายๆนะครับอันนี้เป็นเป็นต้นที่ ที่ผมทำคลิปไว้เมื่อปลายไม่ใช่ผมผมเสียไว้เมื่อเมื่อปลายฝนที่แล้วนะครับก็ ก็ได้ ได้ต้นต้นโตแล้วผมใช้ได้ยอดไปขยายพันธุ์หลายรุ่นแล้วนะครับอย่างอย่างยอดนี้ผมก็เพิ่งตัดนะครับอันนี้ผมจะเอาไปสาธิตให้พวกเราดูผมตัดตะกี้นี้นะครับอย่างต้นนี้นี่ผมเสียบไว้เป็นผมเสียบประเภทสอง สองกิ่งนะครับผมเสียบไว้สองกิ่งนี่คือกิ่งหนึ่งนะครับอันนี้คือกิ่งหนึ่งนะครับไอ้ต้นนี้ผมเสียบไว้สองกิ่งนะครับ เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับต้นตอมันจะเป็นฝรั่งกิมจู นะครับ อันนี้คือ คือคือคือการ ที่ที่ผม ผมเสียบยอดไว้นะครับ สำหรับต้นนี้นี่ผมเสียบไว้กิ่งเดียวนะครับไม่ใช่กิ่งเดียวผมเสียบไว้สองสองกิ่งเหมือนกันลำติดกิ่งเดียวไงครับผมเสียบไว้สองข้างนี้ มันจะติดกิ่งเดียวก็เลยปล่อยให้มันขึ้นมากิ่งเดียวนี่ครับ นะครับก็ ก็เด็ดยอดไปแล้วครั้งหนึ่งพอเด็ดยอดแล้ว ก็คือมาเด็ดยอดแล้วนี่เด็ดยอดตรงนี้เขาก็จะแตกออกมากำลังทำทรงพุ่มครับ น่าจะไม่ไม่กี่เดือนก็ ไอ้ต้นนี้นี่ผมยังไม่เคย เอากิ่งไปขยายพันธุ์เลยกะว่าจะ ให้มันโต แล้วก็ เอาลูกเอาผลมันลองดูสิ นะครับไอ้ไอ้ตัวนี้ผมเสียบเสียบไว้สองสองยอดนะเสียบได้สองกิ่งแต่มันติดอยู่กิ่งเดียว นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันผมเสียบไว้อันนี้ตัวเสียบไว้ ไว้กิ่งเดียวนะครับ นะครับมีต้นต้นตอ ต้นเดิมนี่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับคง ประมาณหัวแม่มือหรือนิ้วชี้อย่างนี้นะครับต้นลำต้นเขา นะครับก็ ต้นเล็กๆไม่เหมือนกับต้นแรกต้นแรกนี่ต้นตอตอใหญ่อยู่นะครับ ต้นต้นต้นชิปนะ ต้นแรกที่ผมเอาให้ดูนะครับอันนี้ก็ ก็กำลังแตกกิ่ง นะครับ พอเดือนนี้มันก็ ไปปลายเดือนพฤษภาแล้วฝนมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ให้น้ำมาแล้วผมไม่ได้ให้น้ำมา มาตั้งแต่วันพืชมงคลแล้ว เขาก็ ผมก็มีระบบน้ำให้เขาอยู่ครับแต่ว่า รู้สึกว่า ถ้าได้น้ำฝนแล้วเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับฝรั่ง นะครับ เอาทีนี้อันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ที่ผมทำ ทำเมื่อเมื่อฤดูฝนที่แล้วหลายหลายสิบต้นอยู่ครับ ก็โอเคนะครับรู้ว่า ได้ได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้วดูการเจริญเติบโตของ เขาแต่ละต้นนี้ คิดว่าเป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมมี มีฝรั่งกิมจูกับหวานพิรุณอยู่ประมาณสามร้อย สี่ร้อยต้นนี่ผมจะคิดว่า ช่วงนี้ผมจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ จะเปลี่ยนเป็น เป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือให้หมดเลย นะครับ ครับนี่คือตัวอย่างนะครับที่ผมเอานำมาให้ดูสามต้นเนี่ย แต่ทีนี้ผมจะไป สาธิตวิธี วิธี เอากิ่งมาเสียบนะครับเอากิ่งมาเสียบนี่ทำยังไงมันถึง จะจะทำให้ดูอย่างละเอียดเลยครับผมเชื่อว่าถ้าใครดูคลิปนี้จบนี่ ก็จะสามารถที่จะ ที่จะนำไปทำเองไปต่อยอดได้เองนะครับ ทำง่ายๆครับอ่าลองลองลองมาดูนะครับ ครับ ทีนี้ก็มาดู ขั้นตอนของ ของการเสียบยอดเสียบกิ่งเสียบกิ่ง เสียบกิ่งจาก เปลี่ยนจากฝรั่งเราอาจจะมีฝรั่ง อยู่แล้วที่เราปลูกอยู่แล้วนะครับ ที่เรายังไม่ต้องการเราอยากจะเปลี่ยนเขาเป็น เป็นหงเป่าสือนะครับเป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนชัดๆนะครับผมจะพยายามทำช้าๆและจะพยายามอธิบาย ตามที่ผมทำนะครับ อย่างอย่างอย่างต้นคลิปก็ ก็เอาให้ดูแล้วที่ที่ที่ผมเสียบไว้แล้วมันติดแล้วดีแล้วตัวนั้น ทีนี้ ก็ ก็มีพวกพวกบางคนอยากอยากเห็นชัดๆนะครับผมก็จะทำให้ดูชัดๆ คือเมื่อเรา เรามีต้นตอ อยู่แล้วเราปลูกอยู่แล้วเราไม่อยากถอนทิ้ง ไอ้ต้นนี้เป็นฝรั่งขี้นกฝรั่งลายด่างฝรั่งด่างขี้นก ผมปลูกไว้ในเข่งผม ผมดูแล้วไม่ไม่ค่อยจะจะ work เท่าไหร่ อันดับแรกนี่ผมจะควั่นก่อนนะครับควั่น ควั่นเหมือนกับที่เราจะตอนกิ่งนะครับ การควั่นนี่มีจุดประสงค์ คือมีผมมีจุดประสงค์ว่าคือเขาบอกว่าเวลาควั่นแล้วพอ พออาหารมันไม่ได้ไป อาหารมันไม่ได้ไปเลี้ยง ข้างบนนี่ครับ พอมันมันดูดอาหารขึ้นไปไปปรุงอาหาร แล้วนี่มันไม่ได้ มันจะเกิดให้เกิดสารอะไรที่อยู่ตรงนี้ผมก็ ไม่รู้หรอกครับว่าทฤษฎีเขาว่าไงนะครับ มีสารหนึ่งที่ทำให้มันติดง่ายเขาว่างั้นนะ ตรงนี้ผมเลยค่อน นะครับผมจะควั่น ไอ้ไอ้ต้นนี้ผมจะทำให้มันเป็น สองยอดนะครับผมจะเป็นสองยอด ทีนี้เราก็ได้ ไอ้กิ่งมานี่กิ่งกิ่งหงโปสือ นะครับผมได้กิ่งหงโปสือมากับผมจะเอา ผมจะเอายอด เอาเอา เอานี่ไปเทียบก็ลองทาบดูว่าเราจะรอยแผลมันจะ มันจะกว้างจะยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ เราก็ใช้คัตเตอร์นี่นะครับ ปาดลงมาเท่ากับ เท่ากับกิ่ง กิ่งที่เราจะมาเสียบนะครับ ครับปาดขนานลงมาอย่างนี้ แล้วก็ลอกเปลือกมัน ไม่ยากหรอกครับ ลองหัดทำดูใครทำเป็น ผมว่าทำเป็นหมดแล้วครับ นะครับเราก็ลอกเปลือกอย่างนี้ นี่ครับลอกออกให้มันเท่ากันกับกิ่งที่เราผมมาทาบเมื่อกี้นี้ เอาไปก่อนทีนี้ผมจะผมจะทำสองกิ่ง ก็เลยต้อง เสียบสองกิ่งซะเผื่อมัน ถ้ามันติดทั้งสองก็ ก็ปล่อยมันไว้เลยมันก็จะได้กิ่งเป็น ออกมาเป็นทรงพุ่มสวยนะครับ แต่สมมุติว่ามันไม่ติด ติดกิ่งนึงอย่างนี้มันก็โอเคนะครับนี่ครับ ผมทำไว้สองด้านแล้ว ทีนี้กิ่งที่เราจะเอามา มาทาบเราก็เฉือนนะครับเฉือนจะใช้ข้อเดียวหรือสองข้อก็ได้นะครับ ก็ก็แล้วแต่เรา นะครับเฉือนเป็นปากฉลามเมื่อเราเสียบยอดนะครับ อันนี้ผมจะเอาสองข้อ ครับเฉือนเป็นปากฉลามก็เอามาเสียบตรงนี้ นะครับ ไอ้ด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน ครับเราเป็น เราเป็นปากฉลามใช้คัตเตอร์เรา ตัวนี้ผมจะเอาข้อเดียวนะครับเพราะว่ามันยาว ข้อไปปลายมันยาวนะครับ นี่ครับมาประกบนี่ดูแล้วมัน ประกบได้พอดีทีนี้ก็เอา เทป เทปพลาสติกใสที่เราใช้ ทาบกิ่งทาบอะไรนะครับมาพัน บางทีท่านเห็นคลิปเขาก็เฉือนตัวนี้เผื่อว่าเขาว่าให้น้ำไหลออกหรืออะไรนะครับแต่ผมไม่ทำอ่ะผมไม่ได้ทำอย่างนี้ผมก็ ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าผม ผมจะไม่ให้น้ำเข้าอ่ะครับผมจะเอาพลาสติกใสนี่ผมพัน ผมพัน พันหมดเลยไงครับ นี่ครับพันจาก ที่แรกก็พันจาก ด้านล่างขึ้นด้านบนอยู่ แต่พันแบบนี้นี่ น้ำมันจะเข้าได้นะครับถ้าพัน พันด้านบนอย่างนี้ผมเดี๋ยวผมจะกลับลงมาอีกที นะครับ เพราะเราต้อง ยังไงเราก็ต้องพันจากบนลงล่างน้ำถึงจะไม่เข้า นะครับ พันอย่างนี้น้ำเข้าไม่เข้าแล้วล่ะตรงนี้ พันมาอีกรอบหนึ่ง นี้ครับทำง่ายๆมัน มันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกครับ มีอะไรซับซ้อนหรอกทำ ผมทำมันก็ติดเกือบ เกือบ พูดง่ายว่าแต่ละต้นผมทำสองนี่อย่างน้อยก็ต้องติดอันหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้เรารอดูสัก กี่วันดีก็ประมาณสัก ยี่สิบกว่าวัน เราจะสังเกตดูว่ามามาดูตรงนี้เราจะเห็นมันเขียวอยู่นี่ก็แสดงว่ามันจะติดแล้วยี่สิบกว่าวัน ทีนี้เวลา เวลาเราจะเห็นตา แทงยอดออกมาตรงนี้ เราค่อยเอาปลายคัตเตอร์มาสะกิดแต่เฉพาะยอดให้มันออกไปนะครับ เราอย่าไปแกะ เราอย่าไปแกะทั้งหมดนะครับเพราะเพราะตรง ตรงเปลือกตรงนี้ที่หุ้มอยู่นี่ พอมันแห้งๆนี่มันจะดีดออกนะครับมันจะดีดออกมันจะทำให้แผลไม่สนิทเพราะฉะนั้นนี่เราแกะเฉพาะ ตรงตาที่เราเห็นยอดมันออกแทงออกมาแล้ว นะครับก็ค่อยค่อยค่อยทำอย่างนี้นะครับอย่าอย่าใจร้อน ถ้าหากว่าผม ทำใหม่ๆนี่ผมเห็นมันติดแล้วผมก็แกะออกหมด แต่มาสังเกตเดี๋ยวมันจะ ไอ้ไอ้ตรงเปลือกตัวนี้แหละมันจะกระดอนออกมา แล้วมันก็จะทำให้มัน มันตายมันไม่ติด ทีนี้พอ พออย่างนั้นแล้วผมเลยใช้วิธีดูแต่ มันจะมีอยู่แต่กิ่งนี้มันจะมีอยู่ มีมีสองข้อใช่ไหมครับมันโอกาสที่มันจะขึ้นขึ้นตรงนี้แทงยอดตรงนี้เราก็มาแกะแต่ เอาปลายคัตเตอร์เรามาสะกิดสะกิดให้มันให้มันออกมาตรงนี้ หรือตรงนี้ออกมาแล้วก็สะกิด เมื่อมันติดดีๆแล้วเราค่อยแกะออกหมดนะครับอันนี้คือคือจากประสบการณ์ของผมผมที่ที่ผมทำแล้วต้นที่ไม่ไม่ติดเลยก็คืออย่างนี้ ทีนี้เมื่อมันมียอดออกมาเยอะเราค่อยเราค่อย เราค่อยตัดค่อยๆตัดพวกนี้ออกข้างบนนี่ตัดออกซะ เราก็จะได้ อ่า ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหงเป่าสือแล้วเพราะเมื่อกี้นี่ผมผมเอายอดหงเป่าสือมามาเสียบ นะครับอันนี้ก็คือ ทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆ ทีแรกไอ้ที่ผมทำคลิป เรื่องการ เปลี่ยนยอดฝรั่งกิมจูเป็นหงเป่าสือนี่ผมไม่ได้อธิบายอย่างนี้แต่ก็มี เนื่องจากว่ามี มีพรรคพวกที่ติดตามในนี่นะโทรมาถามว่า ไม่ใช่โทรมาถามเขา เขาคอมเมนต์ลงใน ในใต้วิดีโอใต้ YouTube ใน YouTube นั่นบอกว่าให้ทำคลิป ให้ดูหน่อยผมก็เลยมาทำทีแรกผมจึงว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนจะรู้อยู่แล้วไงครับ ครับก็ดูแล้วก็ง่ายง่ายครับมันไม่มีเทคนิคอะไรมากครับเพียงแต่ว่า ของผมนี่จะเน้น <coughs> สิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำก็คือ เวลารู้ว่ามันติดนี่อย่าอย่าแกะออกหมดให้ให้ใช้คัตเตอร์ เอาสกิดเฉพาะเปิดเฉพาะให้มัน ตรงยอดมันออกมานะครับ <coughs> ครับก็กดติดตามเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆก็ ผมจะพยายามทำคลิปในเรื่องที่ ในของสวนสิริจำนง ให้ดูนะครับว่ามีอะไรที่ผมทำผมก็ ทำไว้ดูเองนะครับเพื่อเพื่อเป็นข้อมูลว่าผมทำอะไรวันไหนเมื่อไหร่ นะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทาง สำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง ก็มีปะปนกันไปแล้วครับทำทำเกษตรไม่มีอะไรที่จะเป็นสูตรสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ